ฉันไม่เคยท้อแท้ ฉันไม่เคยอ่อนแอ เพราะเส้นทางนี้ไม่ใช่ฉันที่เดินคนเดียว
บ้านนี้มีคนห่วงใย
สนับสนุนรายการโดย ดาน่ากรุ๊ป ฮัจญ์และอุมเราะห์ตามแบบนบีต้องที่ดาน่ากรุ๊ป คลีนสแควร์ศูนย์บริการมาตรฐานทำความสะอาดรถยนต์ โรงแรมเซนโฮเทลแบงคอกที่พักมาตรฐาน สะดวกสบายใกล้แอร์พอร์ตลิงก์ ว่องไวคอนสตรักชั่นจำหน่ายรับเหมาก่อสร้างตอกเข็มเข็มเจาะทุกชนิด ฟาริดบีฟ เรื่องเนื้อไว้ใจเรา ฟาริดาไดรฟู้ดผู้จัดจำหน่ายอินทผลัมและผลไม้อบแห้งทุกชนิด เลแคทเทอริงรับจัดเลี้ยงงานบุฟเฟ่งานสังสรรค์
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการทุกท่านครับวันนี้ บ้านนี้มีคนห่วงใยเรามาที่ชมรมมุสลิมสัมพันธ์เบตงนะครับที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาแห่งนี้นะครับมา ดูเรื่องเด็กกำพร้าวันนี้ที่นี่เขามีการมอบทุนการศึกษารายเดือนกันด้วยจึงเป็นเหตุให้เราแวะมาเยี่ยมเยียนเราจะเห็นถึงการพัฒนาความคืบหน้าล่าสุดเนี่ยนะฮะเห็นอาคาร สวยงามทีเดียวนะครับซึ่งก็ขาดงบประมาณไม่มากแล้วนะครับ
ฉันไม่เคยท้อแท้ ฉันไม่เคยอ่อนแอ เพราะเส้นทางนี้ไม่ใช่ฉันที่เดินคนเดียว ยามที่ต้องผิดหวัง แต่บางสิ่งนั้นกลับไม่ย้ำว่าความจริงนั้นฉันคือคนพิเศษ
จะให้พบกับท่านประธานชมรมมุสลิมสัมพันธ์เบตงคุณติมิซีฮะเชิญฮะ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ ก็ผมนายธีรามีซีนะครับปัจจุบันรับตำแหน่งเป็นประธานชมรมมุสลิมสัมพันธ์เบตงครับ ก็ชมรมเราก่อตั้งมาเป็นที่ 18 ปีเลยครับทุกๆปีเราจะจัดงานมอบทุนเด็กกำพร้า แล้วก็ปีนี้มีแผนว่าเราจัดงานเพื่อระดมทุน สร้างอาคาร มุสลา ที่ละหมาดเพื่อสำหรับนักเดินทาง และก็เป็นศูนย์ประสานงานหลายๆอย่างครับที่เราทำมาก็มีช่วยเหลือน้ำท่วม ภัยพิบัติต่างๆนะครับ ที่ผ่านมาเราก็ได้ไปช่วยเหลือน้ำท่วมกับสภาเครือข่ายสำนักจุฬารัฐมนตรีที่บ้านธรรมลิอำเภออายุเวงอำเภอเบตงจังหวัดยะลาแล้วครับและวันนี้เราก็ได้มาการจัดมอบทุนประจำปีประจำเดือนของชมรมครับร่วมกับมูลนิธิศรัทธาชนนะครับที่ support เรามาโดยดีตลอดมานะครับ ก็ณตอนนี้เราขาดงบประมาณอยู่ประมาณอาจจะประมาณ 300,000 ได้ครับ อาจจะเสร็จครับถ้า 300,000 ครับขอ ผู้มีจิตศรัทธามือบนทุกท่านครับขอ คืออาคารนี้เราจะทำประโยชน์หลายๆอย่างครับเป็นศูนย์ประสานงานทุกอย่างเลยครับ เป็นศูนย์ประสานงานเด็กกำพร้าด้วยหลักๆนะครับ
ครับ
โอเคครับ
เชิญนะไปแล้วเชิญฮะ
ก็อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ผมก็อับดุลลาห์แก่นวงเนาะก็ ชาวบ้านทั่วไปก็ รู้จักในนามเบลอนะ เบลอนี่ก็คลุกคลีอยู่กับชมรมมุสลิมสัมพันธ์ของเรานี่มาหลายปีแล้วถ้าหากว่าใครที่ว่าเป็น ที่ว่าผู้ติดตามนะ ชมรมของเราเมื่อก่อนจะเริ่มอยู่ที่บ้านภูโซเป็นสถานอะไร ที่ทำการชมรมชั่วคราว แล้วเราก็เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆนะวันนี้เรามีที่ดินเรามีชมรมที่ว่าตั้งขึ้นมาให้พวกเราเห็นตรงนี้ที่หลัง ตรงนี้เขาเรียกว่ากุนุงจนองถนนใหม่นะ อันนี้เป็นคือสถานที่ที่เราซื้อแล้วสร้างแล้วแต่ก็ยังไม่เสร็จ และทีนี้ พวกเราชาวที่ว่าเป็นสมาชิกของชมรมเนี่ยก็มีจิตศรัทธาที่ เราจะไม่หยุดแค่นี้เราจะสร้างให้เสร็จแล้วก็ขอความร่วมมือจากพี่น้องผู้ จะเป็นพี่น้องชาวมือบนที่อยู่ใกล้ไกลก็แล้วแต่ในเบตงเราหรือมาจากที่ไหนก็ยินดีรับนะเพื่อที่จะสมทบทุนตรงนี้ดำเนินการให้เสร็จ อาคารของเราตรงนี้จะตั้งอันดับแรกก็จะเป็น ที่ทำการชมรมจะขึ้นป้ายแบบนี้ที่ทำการชมรมมุสลิมสัมพันธ์เบตงจากนั้นในอาคารนี้ก็จะมีหลายส่วนที่ประมาณว่าใช้เป็นสำหรับ ถ้าหากว่ามีกรณีเด็กกำพร้าที่ว่ายากไร้ไร้ที่พึ่งจะพักพึ่งตรงนี้ชั่วคราวเป็นที่พักชั่วคราวหลังจาก มีที่พักที่เป็นรับช่วงต่อเราก็จะให้พักตรงนี้เสร็จแล้วก็จะตั้งตัวได้ก็ส่งต่อไปอีกอันนั้นเป็นจุดหมายที่ว่าเรากำลังดำเนินการและก็ งานกิจกรรมของชมรมเรานี่ถ้าหากว่ามีการติดตามเราจะมีการช่วยเหลือทุกๆวิบัติภัยอะไรน้ำท่วม ดินสไลด์ทั้งไม่ว่าเฉพาะอำเภอเบตงเราจังหวัดนราธิวาสเราก็เคยไปช่วยนะไอ้ปัตตานีเราก็เคยไปเพราะว่าเชื่องกิจกรรมเหล่านี้เราไม่เคยขาด ฉะนั้นถ้าหากว่าเรา อาคารตรงนี้เราเสร็จเราจะเป็นสถานที่เชื่อมโยงเครือข่ายมือบนต่างๆที่จะมาติดประสานมายังเบตงเนี่ยเราจะมีสถานที่ที่ว่าถาวรมั่นคงเป็นที่รองรับ แขกบ้านแขกเมืองทั่วไปและก็ ชาวมือบนก็จะมาสามารถที่จะมาพักหรือว่าพักละหมาดชั่วคราวหรือว่าค้างคืนอะไรตรงนี้ก็สามารถที่จะ บริการตรงนั้นได้อันนี้คือขอฝากพี่น้องชาวมือบนร่วมด้วยช่วยกันผมคิดว่าที่เหลืออยู่นี่ประมาณก็ท่านประธานบอกเมื่อกี้ประมาณ 300,000 นะ 300,000 นี่ก็ คงไม่ใช่เรื่องมากนะถ้าหากว่าสมมติคนละ10 บาทก็ไม่กี่คนนะก็ขอฝากไว้ ชาวมือบนทั้ง พูดถึงว่าทั้งประเทศนะเราออกทีวีนะ ก็ช่วยเหลือกันผมว่าไม่เหลือบากกว่าแรงครับก็ขอฝากตัวนี้ครับ
เชิญครับถัดมา
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ผมนายอิสมาอิลยามาก็เป็นสมาชิกของชมรมมุสลิมสัมพันธ์เบตงเพื่อ ช่วยเหลือเด็กกำพร้าในอำเภอเบตงก็อัลฮัมดุลิลละห์ก็วันนี้ก็มี ทางมูลนิธิศรัทธาชนมาช่วยดูแลในเรื่องของเด็กกำพร้าในพื้นที่อำเภอเบตงก็อัลฮัมดุลิลละห์นะแล้วก็ วันนี้ขอเชิญชวน พ่อแม่พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายที่ รู้สึกว่าเป็นจะสร้าง เป็นลักษณะเหมือนกับสะพานนะจากสู่ดุนยาก็ไปอาคิเราะห์ก็คือการทำ ซอดะกะฮ์ญาริยะห์ก็ ในส่วนนี้ก็ทางชมรมก็ ขอเชิญชวนพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ร่วมบริจาค สมทบทุน ช่วยเหลือชมรมมุสลิมสัมพันธ์เพื่อ ก่อสร้างเพิ่ม ต่อเติมนิดนึงในส่วนที่เหลือประมาณ ที่ประธานได้แจ้งเมื่อกี้คือประมาณ 300,000 กว่าๆก็ประมาณนั้นก็เชิญขอเชิญ ชวนพี่น้องทุกๆคนทั้ง ในทั้งหมดใน ทั่วประเทศนะก็คือเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือของเด็กกำพร้าทุกคนครับ ก็วันนี้ก็อัลฮัมดุลิลละห์ ก็ ทั้งนี้ก็อยากจะให้พวกเรานั้นก็ ดูแลในส่วนของ สิ่งที่เด็กกำพร้าขาดเหลืออะไรก็อยากจะให้พวกเราคิดในสิ่งที่ เหมือนกับลูกๆเรานะ สมมติว่าลูกๆเรานั้นต้องการอะไรเราก็สามารถที่จะ ช่วยเหลือในสิ่งที่ลูกๆต้องการก็อัลฮัมดุลิลละห์นะก็ นี่คือเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือของ ชมรมมุสลิมสัมพันธ์นะเป็นลักษณะเหมือนกับสะพาน เป็นลักษณะเหมือนกับสะพานการช่วยเหลือจากผู้มีจิตศรัทธา ทางบ้านก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับก็วันนี้ก็ อยากจะเชิญชวนพี่น้องทุกๆคนนะครับก็ ต่อไปก็จะเป็นการ รายต่อไปก็คือเป็นการชี้แจงในส่วนลึกๆของชมรมต่อไปนะครับ
ฉันถูกรักเหมือนท่านนบีคือวิธีของผู้ยิ่งใหญ่โอ้อัลลอฮ์ พระองค์ทรงกำหนดไว้ เด็กกำพร้า ผู้ศรัทธา เด็กกำพร้า ผู้ศรัทธา
สนับสนุนรายการโดย อามินะเอ็นเตอร์ไพรส์แบรนด์เครื่องหอมไทยดังไกลทั่วโลก บริษัท BB Plan จำกัด รับเหมาสร้างบ้านระดับ 5 ดาว สร้างโรงแรมและอพาร์ตเมนต์ 786 ออโต้กรุ๊ปจำหน่ายรถยุโรปมือสอง สภาพดีเยี่ยม ยันนตีโฮเทล โรงแรมฮาลาลใจกลางเมืองหาดใหญ่ นุ่มทุกคำ ฉ่ำทุกชิ้นต้องสินธร ภัตตาคารสินธรศรีนครินทร์สินธรทุ่งครุ สินธรมีทซัพพลาย ฟริดาเดทแอนนัทผู้นำเข้าอินทผลัมและจัดจำหน่ายผลไม้อบแห้งทุกชนิดจากตะวันออกกลาง อามีนบริการ รับจัดเลี้ยงในวาระต่างๆ โต๊ะจีน บุฟเฟ่จัดได้ตามต้องการ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ ครับผมนายอับดุลเลาะห์ยารุงนะครับเป็นสมาชิกของชมรมมุสลิมสัมพันธ์เบตงนะครับชมรมเราก็ดำเนินการ <coughs> ดำเนินกิจกรรมในการดูแลเด็กกำพร้าก็ประมาณ18 ปีแล้วนะครับเราก็มีกิจกรรมทุกๆปีนะครับทุกๆปีเราก็จะจัดงานใหญ่นะครับเพื่อดูแลเด็กกำพร้าและก็ทุกๆเดือนเราก็มีกิจกรรม ดูแลเด็กกำพร้าที่ เป็น เด็กกำพร้าที่ยากจนนะครับที่เราคัดสรร <coughs> ที่ จะช่วยเหลือทุกๆเดือนนะครับคือได้รับสนับสนุนจากมูลนิธิศรัทธาชนนะครับที่ให้การสนับสนุนในการดูแลแต่ละเดือนนะครับเราก็มี ผู้มีจิตศรัทธานะครับอย่าง เบตงมินิมาร์ทนะครับแล้วก็ support เรื่องถุงยังชีพ แต่ละเดือนนะครับแต่ละปีก็ มีการ support ถุงยังชีพให้กับเด็กกำพร้านะครับกิจกรรมนี้เราก็ไม่ได้ทอดทิ้งทุกเดือนนะครับเราก็ดูแลเด็กกำพร้าทุกๆเดือนนะครับแต่ว่าไม่สามารถที่จะดูแลทั้งหมดได้ในแต่ละเดือน ทั้งหมดเราก็ดูแลทุกปีนะครับปีละครั้งนะครับเราก็ดูแลแล้วก็เราก็ไปเยี่ยมเยียนนะครับสมาชิก เด็กกำพร้าที่มีความยากจนนะครับเราก็สามารถที่จะ ดูแลนะครับรายได้ตรงนี้เราก็มาจากผู้มีจิตศรัทธาที่ support ที่มาบริจาคให้กับชมรมชมรมก็ดูแลเด็กกำพร้าต่อไปนะครับเป็นสะพานในการดูแลเด็กกำพร้านะครับ <coughs> ก็ชมรมก็เดินมาถึง18 ปีแล้วนะครับแต่ก็มีการซื้อที่ดินมีการสร้างอาคารนะครับที่เห็นนะครับด้านหลังก็ ยังขาดอีกน้อยนิดนะครับที่จะ บรรลุวัตถุประสงค์ในการก่อสร้างนะครับก็ขอเชิญนะครับผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านนะครับให้การบริจาคนะครับเป็น เล็กๆน้อยๆนะครับผ่าน บัญชีชมรมมุสลิมสัมพันธ์นะครับ ก็ เราก็สามารถที่จะ โอนเข้าบัญชีได้เลยนะครับก็ เราจะสร้างให้แล้วเสร็จนะครับให้เร็วไวนะครับเพื่อบริการเด็กกำพร้า ที่ไม่มีที่อยู่หรือ บริการ ผู้ประสานงานผู้ให้ความช่วยเหลือเด็กกำพร้าที่จะมาบริการให้กับประชาชนในอำเภอเบตงนะครับก็ท้ายนี้นะครับก็ขอขอบคุณล่วงหน้านะครับยะซากัลลอฮุคอย ให้อัลลอฮ์ตอบแทนนะครับขอขอบคุณนะครับยะซากัลลอฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ครับพี่น้องครับเหลือที่มองเห็น ข้างหลังของ ผมเนี่ยนะฮะเหลืออีกไม่เยอะแล้วนะฮะเราเคยช่วยกันบริจาค ให้กับอาคารหลังนี้ใกล้แล้วเสร็จแล้วครับพี่น้องขาดอีกไม่เกิน 300,000 บาท นะฮะอาคารหลังนี้นอกจาก จะใช้ มอบทุนให้เด็กกำพร้าซึ่งนะครับ ซึ่งจะมีเด็กกำพร้าประมาณ 20 ครอบครัวที่มารับทุนนะครับสำหรับที่เบตง ต่อไปยังเป็นสถานที่ศึกษาของเด็กกำพร้าอบรม จริยธรรมนะฮะสอนฟัดดูอีน นะฮะหรือแม้แต่กิจกรรมอื่นๆนะครับของชมรมมุสลิมสัมพันธ์เบตงนะครับอยากให้แล้วเสร็จโดยเร็วเพราะว่าผมเห็นแล้วว่าถ้าเกิดว่าทิ้งไว้อย่างนี้นานๆนะฮะจะมีฝนจะมีแดดนะฮะ มันต้องให้แล้วเสร็จถึงจะอาคารจะได้สมบูรณ์นะฮะ ทนทานในการที่จะอยู่นานๆนะครับพี่น้องครับอีกอึดใจเดียวไม่เกิน 300,000 บาทอาคารหลังนี้จะแล้วเสร็จนะครับพี่น้อง ช่วยกันบริจาคนะครับผ่านชมรมมุสลิมสัมพันธ์เบตงหรือจะผ่านมูลนิธิประชาชนเพียงแต่แจ้งนั้นว่าให้กับชมรม อาคารของชมรมมุสลิมสัมพันธ์เบตงเรายินดีนะครับยินดีร่วมมือกันเพื่อให้อาคารนี้ให้แล้วเสร็จครับ
ครับเดี๋ยวไปดูกิจกรรมวันนี้กันว่าเขามีกิจกรรมอะไรเห็นว่ามีการมอบทุนการศึกษาแก่เด็กกำพร้า ไปติดตามกันครับ
ฉันได้รักจากทุกๆคน คือความรักแห่งศรัทธาชนโอ้อัลลอฮ์พระองค์ผู้ทรงอภัย ฉันได้รักจากท่านนบีคือวิธีของผู้เกรียงไกรโอ้อัลลอฮ์พระองค์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ ยะตีมยะตีมทีวี
ท่านผู้ชมครับเราอยู่ที่ชมรมมุสลิมสัมพันธ์เบตงตรงนี้นะฮะเมื่อสักครู่แจกทุนแล้วมีครอบครัวกำพร้าบางครอบครัวเนี่ย มีความจำเป็นที่จะต้องได้รับการช่วยเหลือนะครับเราจึงเอามาเป็นเคสตัวอย่างเพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพกันนะครับแนะนำตัวได้ครับเชิญฮะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ชื่อนางสาวฮัสซานะกาบาซาค่ะ
มีลูกกี่คนฮะ
มีลูก6 คนค่ะ
6 คน มีรายได้จากไหนฮะ
นี่ก็รับจ้างเขาวันหนึ่ง300ค่ะ
วันละ300 ทำอะไรฮะ
วันละ 300 ค่ะ ขายก๋วยเตี๋ยวเขา
อ๋อตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงเวลาก็
4 โมงเย็นถึง4 ทุ่ม
ออก4 ทุ่มเลยนะ
ใช่
ในช่วงที่เราไปทำงานใครดูแลลูกล่ะ
ก็แม่ค่ะ
แม่เรานะตอนนี้อยู่อาศัยอยู่กับแม่
ใช่ ใช่ค่ะ
สามีเป็นอะไรเสียชีวิตฮะ
อาเจียนออกเลือดค่ะ
หมอ
หมอบอกว่าเส้นอะไรนะเส้นอาหารอะไรแล้วขาด
อ๋อ
เส้น
เหรอ
หลอดอาหารอะไร
ครับ เสียนานแล้วไหมเมื่อปีไหน
ปีกว่าแล้วค่ะ
ปีกว่านะ การที่มา ชมรมมุสลิมสัมพันธ์เบตงเขาทำกิจกรรมอย่างนี้คุณเห็นว่าอย่างไร
ก็เป็นส่วนหนึ่งแบบ อะไรนะแบบแบ่งเบาอีกส่วนหนึ่งค่ะใช่
ครับ ลูกคนโตเรียนที่ไหนฮะ
เรียนคอเรียค่ะอยู่คอเรียมูลนิธิค่ะ
ชั้นอะไรครับ
ชั้นม.3
ป.3 นะ คาดหวังอะไรกับลูกๆเนี่ยทำงานหนัก
ก็ อยากให้ลูกๆเป็นเด็กดี อยากให้ได้เรียนเหมือนคนอื่น ใช่
เรื่องทุนการศึกษาเนี่ยคิดว่าอย่างไรอยากจะได้ ทุนของลูกๆไหมอย่างไรฮะ
ก็อยากจะได้ค่ะพอดีลูกคนที่สองคนผู้หญิงนั้น พอเรียนได้ค่ะเรียนได้เกรดเฉลี่ยก็ 3.8
อ๋อเรียนเก่ง
3.3 ใช่เรียนได้เหมือนกันค่ะ
จะไปอยู่กับบ้านฮาทารักไหม จะอยู่พวกเราไหมจะได้
ก็ ต้อง
อนาคต
ถามค่ะ
ต้องลองไปปรึกษากันดูนะฮะ วันนี้ได้ ฟังที่พวกเราคุยกันรู้สึกอย่างไร
ก็รู้สึก
ทำกิจกรรมอย่างเนี้ยเป็นไงดีไหม
ก็ดีค่ะ ก็
ท่านผู้ชมครับนี่เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวกำพร้าที่เบตงแห่งนี้นะครับแล้วเราอยู่กันที่ ชมรมมุสลิมสัมพันธ์เบตงนี่เป็นที่ที่เขาเองสร้างขึ้นมานะ ยังขาดงบประมาณอีกเล็กน้อยเท่านั้นเองจะได้จบลงตรงนี้นะครับพี่น้องท่านใดอยากจะร่วมกันบริจาคในการสร้างอาคารนะของชมรมมุสลิมสัมพันธ์เบตงเพื่อรองรับบรรดาเด็กกำพร้ากิจกรรมต่างๆเนี่ยนะครับก็สามารถติดต่อมายัง หมายเลขบัญชีของชมรมได้ด้านล่างนี้ ขอบคุณครับ
ฉันไม่เคยท้อแท้ ฉันไม่เคยอ่อนแอ เพราะเส้นทางนี้ไม่ใช่ฉันที่เดินคนเดียว
บ้านนี้มีคนห่วงใย สนับสนุนโดย มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า